สรุปหุ้นจีน nongfu แบบเข้าใจง่ายสวัสดีครับผมวินหวังนะครับคุณกำลังฟังพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ Right Now นะครับอัปเดตทุกสถานการณ์ลงทุนที่ส่งผลกับเงินกระเป๋าของทุกคนนะครับผมและสำหรับสถานการณ์ในโดยเฉพาะสองปีนี้นะฮะเพื่อนๆหลายคนนะครับพี่ๆน้องๆหลายท่านก็เริ่มไปลงทุนหุ้นต่างประเทศนะครับทำให้ในช่วงหลังเนี่ยผมก็เลยเริ่มทำตาม request บ้างครับก็เลยแนะนำทั้งหุ้นจีนหุ้นอเมริกาบ้างนะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้แนะนำเป็นหุ้นอเมริกาไปในหลายตัวใช่ไหมสำหรับรายการ Right Now นะในวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมานำเสนอครับหุ้นจีนตัวหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับแต่ว่าหุ้นจีนที่ผมเสนอเนี่ยมันไม่ใช่หุ้นประเภทแบบ Tencent Alibaba หรือว่า Xiaomi ที่หลายๆคนมักจะรู้จักนะแต่ผมคิดว่าการนำเสนอหุ้นง่ายๆแบบเนี้ยมันเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราเนี่ยเอาไปต่อยอดในการศึกษาหุ้นตัวอื่นถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปในตลาดหุ้นประเทศนั้นๆครับแล้วหุ้นที่ผมนำมาเสนอเนี่ยก็คือหุ้น nongfu ครับหุ้น nongfu อ่ะเอาง่ายๆก็คือเป็นหุ้นขายน้ำเปล่านี่แหละก็คือขายน้ำเปล่าบ้านเรานี่แหละแต่ว่ามันก็เป็นเจ้าตลาดในประเทศจีนครับถามว่าทำไมถึงนำเสนอหุ้นนี้เพราะผมคิดว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยคือเราเข้าใจได้ง่ายๆอยู่แล้วครับว่ามันขายอะไรมันทำธุรกิจอะไรแล้วก็มีสิ่งไหนที่ทำให้มันเนี่ยอาจจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงได้บ้างการที่ผมนำเสนอตัวนี้เพราะผมคิดว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผมว่ามันยากนะจริงๆผมว่ามันยากกว่าอเมริกาด้วยนะเพราะว่าความผันผวนมันเยอะเนี่ยตัวแปรมันเยอะอย่างเช่นนโยบายของรัฐบาลอะไรเงี้ยก็ส่งผลโดยตรงใช่ไหมแล้วก็มุมมองจากนโยบายของอเมริกาที่มันแบบปิดกั้นการขนส่งสินค้าเนี่ยก็ส่งผลกับตลาดหุ้นจีนคือมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่มันควบคุมไม่ได้ครับมากเสียยิ่งกว่าตลาดอเมริกาอีกดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดจะไปหุ้นจีนเนี่ยผมก็เลยอยากจะมานำเสนอว่าลองจากตัวที่มาแบบง่ายๆก่อนไหมให้เราเข้าใจง่ายๆก่อนในการศึกษาเนี่ยเพื่อเป็นการเริ่มต้นที่รอบคอบมากขึ้นปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ลดโอกาสที่จะติดดอยมากขึ้นนั่นเองครับทีนี้มาลองเข้าเรื่องเลยนะครับผมจะพาทุกคนดู ราคาของ nongfu ครับ อันนี้ก็คือราคาทั้งชีวิตของมันครับหุ้น nongfuspring นะครับตัวย่อก็คือเก้าหกสามสามในตลาดจีนนะ แล้วมันเข้าตลาดไม่นานครับเมื่อวันที่สองพันยี่สิบปีสองพันยี่สิบนะครับแล้วราคามันก็คงที่มาโดยตลอดถึงแม้ว่าตอนแรกมันจะเด้งไปนะครับผมว่าอันเนี้ยพลัง ไอ พี โอ แหละมันก็เลยเด้งมาอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็กลับเข้าสู่มูลค่าที่ทุกคนเห็นด้วยครับก็คือประมาณสี่สิบกว่าหยวนนะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันร่วงลงมาครับเหลือประมาณยี่สิบห้าหยวนเพราะว่ามันมีเรื่องนะยี่สิบห้าดอลลาร์ฮ่องกงครับเพราะว่ามันมีเรื่องประเด็นบางอย่างที่เดี๋ยวผมผมมาขยายต่อไปแล้วตอนนี้มันก็ rebound เพิ่มขึ้นมาบ้างแต่ว่ามันก็ยังไม่เท่าระดับเดิมที่มันเคยเป็นนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะถึงแม้ว่า nongfu จะยังเข้าตลาดมาไม่นานครับแต่ว่ามันก็อยู่มานานแล้วครับแล้วก็เป็นเจ้าตลาดของประเทศจีนแล้วก็ list เข้าตลาดในเมื่อปีสองพันยี่สิบ พี อี ตอนนี้อยู่ประมาณสามสิบเท่านะครับก็เอาจริงๆสำหรับหุ้นที่ขายน้ำเปล่าผมว่าแพงอยู่เหมือนกันนะอืมแต่ว่าคือเขาให้พรีเมียมในการเป็นเจ้าตลาดอ่ะมันก็เลยกลายเป็นสามสิบอันเนี้ยก็ต้องควรคำนึงถึงแล้วก็ปันผลอยู่ที่ประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคทีนี้มาลองดูเรื่องราวของเขาคร่าวๆนะครับ nongfuspring เนี่ยนะครับเจ้าของก็คือคนนี้แหละต้องบอกว่า แต่เดิมเนี่ยเจ้าของเขาเนี่ยไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับสายนี้มาก่อนเลยครับ คือออกจากแนวแบบสู้ชีวิตด้วยซ้ำเพราะว่าตรงเนี้ยครับเขาบอกว่าคุณเจ้าของนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียนไม่จบนะแล้วก็ลาออกจากโรงเรียนตั้งแต่สิบสองขวบแล้วก็เป็นทั้งพนักงานก่อสร้างนักข่าวหนังสือพิมพ์แล้วก็พนักงานขายน้ำครับซึ่งในตอนที่เขาเป็นนักข่าวเนี่ยรายละเอียดเพิ่มเติมก็คือเขาได้ไปสัมภาษณ์ ซี อี โอ เก่งๆนักธุรกิจเก่งๆเกือบห้าร้อยคนเลยเนี่ยแล้วเขาก็เริ่มมีความคิดอยากจะทำธุรกิจของตัวเองครับเขาก็เลยเริ่มหาลู่ทางว่าจะทำอะไรดีอะไรเงี้ยจนกระทั่งมาจับเทรนด์เป็นธุรกิจน้ำเปล่าครับซึ่งแต่เดิมอ่ะยี่สิบสี่ปีที่แล้วนะ ก็ต้องบอกว่าตัวธุรกิจน้ำเปล่าเนี่ยมันมีเขามันไม่ได้ไม่มีใครทำครับคือก็มีเจ้าใหญ่ๆอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือ น้ำเปล่าของเขาเนี่ยเขา present บอกว่าเอามาจากแหล่งน้ำในมณฑลเจ้อเจียงมาเป็นน้ำดื่มบรรจุขวดแล้วก็เหมือนกับมีแร่ธาตุมาจากธรรมชาติออร์แกนิกมากกว่าแล้วเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือความหวานเล็กน้อยครับซึ่งทำให้แบรนด์ของเขาเนี่ยแตกต่างจากน้ำดื่มเจ้าอื่นณขณะนั้นแล้วคนผู้ที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยก็ได้รับข้อมูลรับ marketing ว่าเออมันเป็นแหล่งน้ำจากธรรมชาตินะโดยจะมีข้อแตกต่างก็คืออาจจะหวานกว่าหน่อยเพราะว่าค่า พี เอช ค่าเคมีอะไรก็ว่าไปคือคนจีนเนี่ยเขาค่อนข้างมาในเทรนด์รักสุขภาพครับก็คืออย่างที่เรารู้จักอะสมุนไพรจีนตำรับยาจีนอะไรประมาณเนี้ยพอมา marketing ว่ามันมีความดีต่อสุขภาพมากขึ้นน่ะก็ทำให้คนจีนน่ะสนใจครับแล้วเขาก็ต่อยอดมาจากจุดนั้นจนกระทั่งให้ณตอนเนี้ย มัง nongfu Spring เนี่ยตามของลงทุนแมนนะวันในปีสองพันยี่สิบเนี่ยมีส่วนแบ่งมากสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งณตอนเนี้ยปีเนี้ยสองพันยี่สิบห้าน่ะจริงๆมันมากกว่ายี่สิบเอ็ดแล้วนะครับก็ประมาณแบบยี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วที่สำคัญก็คือ เขาเนี่ย ได้ กระจาย distributor ในการส่งของอ่ะไปทั่วประเทศจีนเลยครับก็คือถ้าเทียบตลาดน้ำดื่มเนี่ย nongfu เนี่ยมีการกระจายสินค้าเนี่ยที่รอบคอบแล้วก็กว้างมากสุดในประเทศจีนแล้วจะเห็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆดูทริปไปเที่ยวต่างๆนานาหรือว่าเพื่อนๆไปเที่ยวเองเนี่ยตามภูเขาตามป่าอะไรต่างๆเนี่ย nongfu เนี่ยเขาก็ไปถึงครับเขาก็จะส่งได้ไปถึงถือเป็นความแข็งแกร่งหนึ่งที่สำคัญมากๆกับธุรกิจประเภทนี้ครับและทำให้ nongfu เนี่ยกลายเป็นเจ้าตลาดในที่สุดก็ที่สำคัญก็คือกำไรสุทธิเขาเนี่ยสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆเลยนะครับซึ่งสำหรับธุรกิจขายน้ำอ่ะคือมันก็เป็นน้ำเปล่าเหมือนกันหมดอ่ะแปลว่า nongfu เนี่ยมีแบรนด์แล้วก็ทำให้กำไรเนี่ยเขาสูงมากกว่าน้ำดื่มทั่วๆไปนะครับในตลาดจีนนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณเจ้าของเนี่ยเขาถือหุ้นในบริษัทในปีสองพันยี่สิบนะมากถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือจากหุ้นของ nongfu ทั้งหมดเนี่ยคุณเจ้าของเนี่ยเขาถือไปแบบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเกิดเทียบกับแจ็คหม่าที่ถือ alibaba ณตอนปีสองพันยี่สิบเนี่ยถือแค่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพียงเท่านั้นเองนะครับหรือว่าโพนี่มาที่ถือหุ้น Tencent เนี่ยถือหุ้นอยู่เพียง แปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในกับบริษัทของเขานะครับทำให้มันก็เป็นความแตกต่างอย่างหนึ่งว่าเออคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาก็มีส่วนได้ส่วนเสียตรงนี้เหมือนกันนะนั่นเองครับ อันเนี้ยก็เป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับสำหรับความเป็นมาของบริษัท nongfu นะครับในส่วนต่อไปทีนี้ผมอยากจะแวะมาดูเว็บไซต์เขาบ้างนะครับอันนี้เป็นเว็บจากของจีนเลยนะจะเห็นว่า nongfu เนี่ยเขาแตกลายไปเยอะมากๆครับจากแต่เดิมเนี่ยเขาก็เป็นน้ำเปล่าคือน้ำเปล่าขวดแดงเนี่ยครับคือถ้าเกิดเพื่อนๆไปเที่ยวที่จีนหรือว่าดูคลิปท่องเที่ยวจีนเนี่ยก็มักจะเห็นครับน้ำเปล่าขวดแดงอันเนี้ยอืมซึ่งมันก็คือผมไปจีนทีไรเนี่ยผมก็จะเจอเจ้าเนี่ยทุกครั้งทุกร้านเลยนะอืมทุกร้านจริงๆอันเนี้ยเป็น product ที่เป็นยืนพื้นของเขาครับก็เป็นน้ำเพื่อสุขภาพราคาจะพรีเมียมหน่อยถ้าเกิดแปลงเป็นเงินไทยอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณเก้าบาทนะครับก็ประมาณหยวนเกือบเกือบสองหยวนนะครับแต่ว่าอันเนี้ย เป็น product ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็น product ที่ถูกครับต้องบอกว่า nongfu ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเจ้าใหม่ครับเข้ามาแย่ง market share โดยเขาทำเป็นแบรนด์แต่ว่าขายในราคาถูกกว่าอาจจะคุณสมบัติน้อยกว่าแต่ราคาเขาย่อมเยาวกว่าทีเนี้ย nongfu เขาก็เลยต้องออกแตกแบรนด์ออกมาที่มันเป็นแบรนด์ราคาถูกจะได้ป้องกันตำแหน่งเนี่ยไม่ให้คู่แข่งเนี่ยเข้ามาตีแตกได้ครับก็เลยออกมาเป็นน้ำดื่มขวดเขียวที่ราคาก็จะตกอยู่ประมาณหนึ่งหยวนนะครับอืมอันนี้ก็เป็นพัฒนาการของเขาในช่วงที่ผ่านมาครับ แล้วนอกจากนี้ครับนอกจากน้ำเปล่าเนี่ยเขามีการแตกแบรนด์ไปเป็นชาด้วยครับซึ่งจริงๆตัวชาเนี่ยขายดีมากนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคือผมไม่ได้รู้ product เขาแบบชัวร์ๆครับว่าอันไหนขายดีจริงขายดีน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ข่าวที่ออกมาเนี่ยอัปเดตที่ออกมาแล้วก็คือตัวชาเนี่ย ขายแพงกว่าน้ำเปล่าแล้วก็มี margin ที่สูงกว่าน้ำเปล่าแต่ว่า distributor หรือว่าช่องทางจำหน่ายของเขาเนี่ยมันมีเยอะอยู่แล้วใช่ไหมและการจะเพิ่ม product ใหม่เข้าไปเนี่ยคือมันได้ volume เยอะครับคือมันก็เป็นร้านเดิมๆที่อยู่กับเขาอะแค่เพิ่ม product ใหม่อีกอันนึงเขาก็สร้างรายได้จากสินค้าตัวใหม่ได้แล้วเนี่ยคือมันก็เป็นข้อได้เปรียบของเขาในช่วงที่ผ่านมาครับก็อย่างเช่นไอตัวชาเนี่ยก็เป็นการเติบโตหลักที่มันเพิ่มขึ้นสูงมากในช่วงที่ผ่านมาครับสูงกว่าน้ำเปล่าอีกนะครับก็คือตัวน้ำชาและเขาจริงๆอ่ะ product เขาหลากหลายมากครับที่มันปังๆที่ผ่านมาก็คือน้ำชาแต่ว่าเขาก็มีการออกอย่างเงี้ยครับตัวโซดากลิ่นผลไม้นะแล้วก็มีการออกตัว น้ำผลไม้ด้วยอะไรแบบนี้ครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นส้มเลยนะอืม nongfu modern fruit อืมใช่อันเนี้ย fruit เลย มาโหลามมาถึงน้ำผลไม้แล้วเนี่ยคือก็เรียกได้ว่าหลากหลายมากครับ milk tea ก็มีแต่ว่ารายได้หลักๆของเขาตอนนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่ากับชานะครับโอเคส่วนต่อไปผมให้ดูตรงนี้เลยนะ อันเนี้ยผมมาจาก annual report ของเขาเลยนะคือ annual report ของเขาค่อนข้างดีนะคือมีทั้งจีนแล้วก็ทั้งอังกฤษทำให้เราแบบพอจะรู้เรื่องบ้างครับสำหรับคนที่มีอุปสรรคทางด้านภาษานะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะผมมาแตกสัดส่วนรายได้เลยนะ Package Drinking Water ก็คือน้ำเปล่าน้ำเปล่าของเขาเนี่ยสัดส่วนอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสังเกตนะปีที่แล้วเนี่ยสองพันยี่สิบสามเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยนะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าณตอนนี้สัดส่วนมันน้อยลงนะครับอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งเพราะว่ารายได้มันลดลงนะครับเห็นไหมว่าจาก หนึ่งหมื่น เหลือ แปดพันห้าร้อย เนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็เนี่ยครับ Tea Beverage นะครับน้ำชาของเขาน้ำชาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับจากปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รายได้มันเพิ่มมาจาก ห้าพัน ล้านเป็น แปดพัน ล้านนั่นเองครับส่วนอันอื่นๆเนี่ยก็อย่างเช่นน้ำผลไม้ยังเป็นส่วนน้อยอยู่ประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ product อื่นก็ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแสดงว่า สองอันดับหลักๆของเขาเนี่ยก็คือน้ำน้ำดื่มนะครับแล้วก็ตัวน้ำชานั่นเองนะครับทีนี้ ผมจะมาเจาะตรงนี้ครับว่าทำไมตัวน้ำดื่มเนี่ยรายได้มาถึงลดลงครับต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ผมเรียกว่า crisis ของ nongfu เหมือนกันนะเหมือนเขาเจอดราม่าเนี่ยครับ nongfuspring ดิ่งกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือราคาหุ้นนะเพราะว่าชาวจีนคว่ำบาตรกำไรลดลงเพราะว่าเหมือนมันมีข่าวว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับกระแสชาตินิยมจีนมันก็รุนแรงใช่ไหมอย่างที่เพื่อนๆน่าจะพอรู้กันว่าแบบหนังชาตินิยมจีนกระแสชาตินิยมจีนจีนดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบรนด์จีนต่างๆเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาแย่ง market share ของแบรนด์ต่างประเทศที่ไปไปเปิดในประเทศจีนครับและที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ nongfu ครับก็คือก่อนหน้านี้มินิโซครับคือมินิโซมันเป็นของจีนนี่แหละแต่ว่าโลโก้ของเขาเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นครับอยู่อีกฝั่งนึงทีเนี้ยมันก็เกิดดราม่าว่าเอ๊ะเป็นบริษัทจีนทำไมไม่ใช้ภาษาจีนล่ะทำไมใช้เป็นภาษาญี่ปุ่นไม่รักคนจีนหรือเปล่าทีเนี้ยมินิโซเขาไหวตัวครับก็เลยเปลี่ยนจากภาษาญี่ปุ่นอีกข้างนึงอ่ะมาเป็นภาษาจีนก็เลยรอดตัวไปแต่ว่าทีนี้เนี่ย ต้องบอกว่าผู้บริหารของ nongfu เนี่ยเขาค่อนข้างจะเก็บตัวครับคือเป็นคนแบบ low profile นะไม่ค่อยออกข่าวไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่แล้ว nongfu เนี่ยมันเจอดราม่าที่ว่า ไอ้รูปต่างๆของ nongfu เนี่ยรูป packaging เนี่ยคือมันก็มีอันนี้แหละถ้าดูในรูปนะคือไอ้ภูเขาสีเขียวเนี่ยไอ้คนจีนเขาก็บอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนภูเขาฟูจินะคือจริงๆแล้วคุณอยากจะสื่ออะไรหรือเปล่าที่มันไม่ได้แบบเป็นชาตินิยมจีนเนี่ยเป็นบริษัทจีนแท้ๆทำไมเอาภูเขาไฟฟูจิมาขึ้นเป็นโลโก้อะไรประมาณนี้ครับก็นอกจากนี้มันก็มีตัวแบรนด์ที่ผมหาก่อนนะมันเป็นแบรนด์น้ำเออน้ำชานี่แหละน้ำชาเขาเนี่ยครับเดี๋ยวผมย้อนให้ดูนิดนึง น้ำชาเขาเนี่ยรูป product ของเขาครับมันจะมีรูปแบบเนี่ยเออ จะเป็นรูปหรือว่าเขาเอาออกแล้วก็ไม่แน่ใจนะ คือเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเอออย่างนี้แหละคือมันเป็นรูปปราสาทตรงนี้เนี่ยซึ่งชาวเน็ตจีนเขาก็บอกว่าไอ้ปราสาทตรงเนี้ยมันเหมือนปราสาทที่ญี่ปุ่นเลยที่โอซาก้าอะไรประมาณเนี้ยต้องบอกว่าแบบทำไมเอาสถานที่ท่องเที่ยวญี่ปุ่นมาขึ้นเป็นโลโก้ล่ะคือคุณไม่ได้ตั้งใจจะทำเพื่อคนจีนใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยทีเนี้ยมันก็เลยเกิดดราม่าครับ เป็นดราม่าคว่ำบาตรเลยว่าวัยรุ่นจีนกระแสโซเชียลมีเดียจีนก็บอกว่าเอองั้นไม่กิน nongfu แล้ว nongfu มันนิยมญี่ปุ่นว่ะอะไรเงี้ยไปกินแบรนด์อื่นดีกว่าอย่างเงี้ยทีเนี้ยมันก็เลยเป็นกระแสครับทำให้หุ้นของ nongfu เนี่ยมันตกครับตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าณตอนนั้นน่ะก็ต้องบอกว่าผลประกอบการมันยังไม่ออกมาเลยนะว่าตกจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยนำไปก่อนแล้วมันก็เลยกลายเป็นไอ้ช่วงเนี้ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูหนึ่งปีนะนี่เนี่ยคือช่วงไอ้หลุมตรงเนี้ยที่มันเหลือยี่สิบห้าอยู่เนี่ยเนี่ยคือช่วงนี้เลยครับที่มันเกิดดราม่าครับแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย มันก็เริ่มมีคนตระหนักรู้ครับว่าราคาตรงเนี้ยมันถูกเกินไปหรือเปล่าบางทีคว่ำบาตรตรงเนี้ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาชั่วคราวก็ได้นะเพราะว่า ต้องอย่าลืมว่า nongfu เนี่ยเขาเป็นเจ้าตลาดแล้วก็มีข้อได้เปรียบทางด้านช่องทางอยู่นะแล้วเขาแค่แบบ คือเขาแค่ให้ข่าวมานิดๆหน่อยๆให้ข่าวแก้ตัวหรือว่าปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะมันก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิมก็ได้ครับทีนี้ก็เลยมีแรงซื้อกลับมาก็เลยขึ้นมาถึงประมาณสามสิบหกหยวนนะตอนนี้นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ย nongfu เนี่ยเขาก็มีการให้ข่าวนะครับว่าไอ้ทั้งไอ้ตัวภูเขาตรงเนี้ยนะแล้วก็ไอ้ปราสาทตรงเนี้ยนะจริงๆอ่ะมันก็เป็นปราสาทมาจากจีนนี่แหละผมก็มียืนยันนะว่าเอามาจากปราสาทตรงนี้ตรงนี้แล้วไอ้ภูเขาตรงนี้เนี่ยก็เป็นภูเขาของจีนนี่แหละมันก็อาจจะคล้ายๆกันบ้างแต่ว่าผมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นนะก็ว่ามีการให้ข่าวแบบนี้ครับแต่ก็ต้องบอกว่าตัวผู้ก่อตั้งท่านนี้เองนะครับท่านเนี้ย อ่าท่านเนี้ยเขาเขาก็ไม่ได้ present อะไรเยอะครับคือตามสไตล์เขาเนี่ยไม่ค่อยให้ข้อมูลกับสื่อเท่าไหร่มันก็เป็นการให้ข่าวเท่าที่จะเป็นเท่านั้นดังนั้นเนี่ยภาพของ nongfu ณตอนนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยกระแสตรงเนี้ยมันยังมีอยู่นะครับแต่ว่ามันเริ่มเบาบางไปบ้างแล้วเพราะว่ามันก็เริ่มมีการพูดถึงน้อยลงไปเรื่อยๆครับแล้วก็อาจจะเป็นการ return กลับมาก็ได้นะสำหรับตัว nongfu เนี่ยดังนั้นเนี่ยไอเดียในการลงทุนมันเลยจะกลายเป็นว่า หุ้น nongfu อ่ะถ้าเกิดอยู่ในราคาที่ดีมูลค่าที่ดีมูลค่าที่มันถูกแล้วเนี่ยเราแหละสามารถจะซื้อหรือว่าถือหุ้นตัวนี้ได้นะเพราะว่าหุ้นตัวนี้จ่ายปันผลเนี่ยค่อนข้างสูงครับจ้าผมว่าถ้าจำไม่ผิด payout ratio มันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วถ้าซื้อในราคาที่ดีแล้วก็ค่อยๆเติบโตไปจากเศรษฐกิจจีนคนจีนหรือว่าการเพิ่มสินค้าของเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสในการลงทุนที่ดีก็ได้ถ้าเกิดเราได้ในราคาที่ดีครับแล้วหุ้นมันก็เข้าใจได้ค่อนข้างง่ายอย่างตอนเนี้ยเราก็รู้ใช่ไหมว่ามันโดนคว่ำบาตรอย่างเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีปัญหาแต่ว่าทีเนี้ยเราก็เข้าใจไงว่าการคว่ำบาตรตรงเนี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะสิ้นสุดได้ถ้าเกิดเขาปรับตัวนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันพอจะคาดเดาได้มากกว่ากระแสเทคโนโลยีหุ้นเทคเนี่ยก็เลยเป็นไอเดียในการลงทุนหุ้นตัวนี้ครับทีนี้ผมมาเจาะตัวงบการเงินนิดหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้เอามาจากอ่า Trading View นะครับ ต้องบอกว่าตัว nongfu นะดูตัง valuation ตรงนี้ก่อนแล้วกันต้องบอกว่า ราคามันร่วงลงมาเรื่อยๆครับทั้งจากกระแสตลาดจีนแล้วก็กระแสของตัวมันเองนะเนี่ยเห็นไหมว่าจาก พี อี ประมาณห้าสิบเนี่ยผ่านไป สองถึงสาม ปีเหลือสี่สิบ สามสิบแปด สามสิบนะครับซึ่งก่อนหน้ามันน้อยกว่านี้อีกด้วยนะไอ้ตรงหลุมตรงนั้นอะ พี อี น่าจะประมาณยี่สิบห้ามั้งอืมแต่ว่าอันนี้มันก็ขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับตัว performance เนี่ย performance ผมปรับเป็นรายปีนะ annual อ่ะเห็นไหมว่ามันก็มีการเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆครับซึ่งผมเชื่อว่าการเติบโตตรงเนี้ยมาจากการเพิ่มสินค้าชาเข้าไปนั่นเองครับเห็นไหมว่าถึงแม้ว่าไอ้ nongfu มันจะโดนคว่ำบาตรนะว่าคนจีนไม่ยอมกินน้ำเปล่าแต่ว่าไอ้ชาที่มันขายดีเนี่ยมันก็มาหักล้างตรงนี้ได้ครับทำให้มีการเติบโตนั่นเองครับ แล้วก็ตัว net profit net income เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆนะครับสัดส่วนทีนี้มาลองดู revenue ส่วนแบ่งรายได้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน จะเห็นว่า หลักๆเนี่ยยังคงเป็น water อยู่อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลในปีสองสิบสามนะอืมอันนี้ยังไม่อัปเดตเท่าตัว annual report อันนั้นอันนี้ก็ดูคร่าวๆครับว่าตัวก่อนหน้าเนี่ยน้ำเปล่ามันก็เกินครึ่งครับตอนนี้น้ำเปล่าเหลือประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะจากข้อมูลตรงนี้ยัง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่วงปีสองสิบสามนั่นเองครับ แล้วก็ตรงนี้เพิ่มเติมตรงนี้มาก็คือไอ้วงกลมสีขาวเนี่ยก็คือความคาดหวังที่นักวิเคราะห์ตั้งเอาไว้ แล้วก็ไอ้ตัวสีเขียวน้ำทะเลเนี่ยก็คือสิ่งที่เขาทำได้จริงครับ จะเห็นว่าไอ้ตัว revenue เนี่ยเขาทำได้พอดีกับคาดหวังแล้วก็เหนือกว่าความคาดหวังมาเรื่อยๆ แปลว่ามันมีแนวโน้มที่ดีครับ คือนักวิเคราะห์เขาตั้งราคารายได้ไปตรงเนี้ย แต่ว่าเขาทำได้เกินเนี่ยก็ทำได้มาตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาครับ เอ้ยไม่ถึงห้าหรือประมาณ สาม ปีที่ผ่านมา ส่วน earning ก็เช่นกันครับ ก็ทำได้ดีกว่าคาดหวังมาโดยตลอดที่นักวิเคราะห์ตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ dividend เนี่ย payout rate dividend อยู่ที่อ๋อ payout ratio อยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามข้อมูลตรงนี้นะ แล้วก็มีปันผลยิวประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เห็นไหมครับว่าปันผลเขาก็จ่ายเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ ย้อนหลังมา สาม ปีนะครับ โอเค ทีนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ กลับเข้าหน้าจอ อันเนี้ยผมนำเสนอความเป็นมาของ nongfu แล้วก็ไอเดียในการลงทุนแล้วครับ คือมันก็ออกแนวเป็นไปในแง่ดีไหม ถ้าเกิดมันฟื้นคืนกลับมาได้ ทีเนี้ยอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่เป็นความเสี่ยงสำหรับตัวผมเนี่ยนะ อันนี้ผมอยากจะแอดเพิ่มเข้าไปก็คืออย่างแรกนะครับ นโยบายของรัฐบาลจีนน่ะค่อนข้างส่งผลกับอุตสาหกรรมบริษัทต่างๆภายในประเทศเป็นอย่างมากครับ และข้อหนึ่งที่ควรกังวลคือ nongfu อ่ะเขาเป็นเจ้าตลาดไปแล้วอะครับ คือทุกๆคนก็ต้องซื้อน้ำจากเขาเนี่ย แล้วการที่เขาออกน้ำตัวราคาถูกมา มันก็สะท้อนได้เลยว่ามันมีคนจะมาท้าชิงตำแหน่งจากเขาครับ แปลว่าต่อจากเนี้ยอย่างแรกก็คือการแข่งขันเนี่ยมันน่าจะค่อนข้างสูงขึ้นครับ ไม่งั้นเขาก็ไม่น่าจะออกตัวน้ำเปล่าขวดเขียวมาหรอกจริงไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตัวน้ำเปล่าขวดแดงเดิมอะที่เขาแบบเป็นเจ้าตลาดแล้วคนนิยมอยู่แล้วนะ นักท่องเที่ยวก็ชอบนะ คือผมไม่มั่นใจว่ารัฐบาลจีนอะมันจะออกนโยบายควบคุมราคาตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่ามันก็จำหน่ายทุกที่แล้วอะเหมือนแบบเขาผูกขาดไปแล้วนะ แล้วด้วย margin ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ซึ่งตรงเนี้ยใครๆก็รู้ครับ ขนาดผมยังรู้เลย แล้วรัฐบาลจีนเขาจะไม่รู้ได้ไงว่าเขาได้กำไรเยอะจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำเปล่าของเขาเนี่ย คือผมไม่รู้ว่าแบบด้วยกำไรมากขนาดเนี้ยจะถึงจุดที่รัฐบาลจีนน่ะเขาจะออกกฎควบคุมราคาขายไหม เหมือนที่เขาแบบออกกฎควบคุมของโรงเรียนสอนพิเศษต่างๆในจีนน่ะ ทำให้หุ้นเขาก็ร่วงลงมาใช่ไหม ผมก็ไม่รู้ว่าน้ำเปล่าเนี่ยที่เป็นสินค้าที่ทุกคนในประเทศจีนใช้อ่ะ คนจีนทุกคนจำเป็นจะต้องซื้ออ่ะ มันก็เป็นสินค้าจำเป็นสำหรับทุกครัวเรือนใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่ารัฐบาลจีนในอนาคตอ่ะเขาจะออกนโยบายนี้หรือเปล่า โดยเฉพาะช่วงนี้ที่ผ่านมาที่รัฐบาลจีนพยายามจะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยครับ การลดราคาสินค้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นกำลังจับจ่ายใช้สอยให้คนเนี่ยออกมาใช้เงินมากขึ้นในอีกทางหนึ่งครับ ก็เป็นประเด็นที่สอง แล้วก็ส่วนประเด็นที่สามก็อย่างที่บอกไปครับว่ามันก็ยังมีกระแสการคว่ำบาตรอยู่ที่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบสร้างร้างราซะทีเดียวนะอะไรแบบเนี้ย คือโลกอินเทอร์เน็ตอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแบบจะมีชาวเน็ตจีนคนไหนแบบขุดอะไรออกมาแล้วแบบเอามาประจานเอามาเผยแพร่อะไรอย่างนี้อ่ะ อันเนี้ยผมก็เดาไม่ได้เหมือนกันครับ แสดงว่าไอ้หุ้น nongfu เนี่ยสำหรับผมนะ คือถ้าราคามันดีอ่ะก็เหมาะสมที่จะเข้าลงทุนครับ แต่ว่าจะเข้าไปใน position ที่เรามั่นใจเต็มร้อยเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้ครับ ต้อง คิดเรื่องความเสี่ยงจากสามประเด็นที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยด้วยครับเพราะว่ามันก็เป็นความเสี่ยงที่เราไม่รู้จริงๆครับคือหุ้นจีนน่ะมันมีความเสี่ยงที่เราไม่รู้อ่ะเยอะครับผมว่าเยอะกว่าหุ้นอเมริกาอีกดังนั้นเนี่ยการ valuation แล้วก็ประเมินมูลค่าแล้วก็กำหนดสัดส่วนที่จะเข้าถือเนี่ยสำคัญมากๆครับสำหรับการลงทุนหุ้นจีนโดยเฉพาะหุ้นทุกตัวเลยที่เป็นจีนอ่ะโดยเฉพาะหุ้นเทคนะครับสำหรับ nongfu เนี่ยก็มีความเสี่ยงเหมือนกันตามที่บอกไปแล้วกันนะครับโอเค ทีนี้อยู่ที่เพื่อนๆครับว่าคิดเห็นยังไงครับเห็นด้วยกับผมไหมหรือว่าไม่เห็นด้วยยังไงหรือว่าอาจจะถือหุ้นนี้อยู่แล้วหรือว่ากำลังพิจารณาการเข้าซื้ออยู่นะครับไม่แน่นะตอนคลิปผมออกเนี่ยเผลอๆมี ดี อาร์ ตัวนี้ด้วยผมคิดนะว่าเขากำลังแบบมีแผนจะมาทำ ดี อาร์ เพิ่มก็ไอ้ nongfu เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่แบบเขาอยากจะมาทำเพิ่มในตลาดหลักทรัพย์ไทยนะคือถ้ามันเพิ่มมาแล้วนะก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะเพราะว่าบางทีอาจจะไม่อัปเดตเท่าเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับผมโอเคถ้าเกิดใครมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับผมกับน้องๆจะได้มาแบ่งปันข้อมูลกันนะครับร่วมกันพัฒนาสังคมนักลงทุนไทยให้รู้เท่าทันกันมากขึ้นนะครับผมชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ subscribe นะครับอัลกอริทึมจะได้ generate คลิปดีๆแบบนี้ไปให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่กับพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยหรือพี่ Right Now ได้ใหม่นะครับสวัสดีครับผม